ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลขับเคลื่อนพลังสร้างสรรค์ หรือพลังซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ เพื่อยกระดับและพัฒนาความสามารถด้านความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย สู่การสร้างมูลค่าเพิ่ม สร้างรายได้ โดยกระทรวงวัฒนธรรม ได้นำนโยบาย One Family One Soft Power หรือ โอ โฟ หรือ หนึ่ง ครอบครัว หนึ่ง Soft Power มาขับเคลื่อนชุมชนคุณธรรมพลังบวร ในมิติศาสนา อันได้แก่ บ้าน วัด โรงเรียน และส่วนราชการมาสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรมเรียนรู้ด้านการส่งเสริมอาชีพ นำทุนทางวัฒนธรรม มาพัฒนาสร้างรายได้ให้กับชุมชน อันเป็นภารกิจที่กรมการศาสนาดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยการร่วมมือกับภาคีเครือข่ายชุมชนคุณธรรมพลังบวร และสร้างสังคมที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สิ่งสำคัญคือ การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม รู้รักสามัคคีภายในชุมชน เกิดพลังสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์ เกิดสินค้าและบริการที่สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนได้ ดำเนินการจัดกิจกรรมมหกรรมชุมชนคุณธรรมพลังบวร ในมิติศาสนาระดับภาค ภายใต้โครงการพลังบวรในมิติศาสนา ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรม Mayflower Grand Hotel และศูนย์การค้าเซ็นทรัลพิษณุโลก ในการจัดกิจกรรมซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง การจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนคุณธรรมพลังบวร ใน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ จำนวน หกสิบแปด ชุมชน สอง การสาธิตและแสดงผลิตภัณฑ์ชุมชน จำนวน สิบ ชุมชน สาม การประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ชุมชนในมิติศาสนา สี่ การเสวนาและการถอดบทเรียนการดำเนินงานของชุมชนคุณธรรมพลังบวรที่ประสบความสำเร็จและโดดเด่น ห้า การบรรยายให้ความรู้ในการออกแบบ การพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ ช่องทางการจำหน่าย และยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ หก การแสดงโขน และการแสดงทางวัฒนธรรมของเครือข่ายชุมชนคุณธรรมพลังบวร ประกอบด้วย การแสดงศิลปวัฒนธรรม การประกวดวาดภาพ การประกวดกล่าวสุนทรพจน์ และการประกวดร้องเพลง ผลลัพธ์ที่ได้ เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวคิดในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ และยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ รวมทั้งส่งเสริมการนำซอฟต์พาวเวอร์ในมิติศาสนาและวัฒนธรรม สร้างคุณค่าทางสังคมและมูลค่าเพิ่มเชิงเศรษฐกิจ เปิดพื้นที่การแสดงสร้างสรรค์ให้กับศิลปินในพื้นที่ ให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไปได้เข้าร่วมกิจกรรม การถ่ายทอดสดในการจัดงานเป็นการประชาสัมพันธ์งาน มียอดเข้าชมกว่า สามพันสามร้อย คน เกิดการบูรณาการทุกภาคส่วนในการพัฒนาต่อยอดสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ชุมชน ด้วยพลังจากชุมชน เครือข่ายพลังบวรทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นกว่า แปดพันสามร้อย คน สร้างรายได้และเกิดเงินหมุนเวียนกว่า สี่ ล้านบาท